มองบนลูก หนูเคยแต่งหน้าเองไหม
แต่ว่าหนูแต่งไม่สวย
สวยปะ เขาต้องหัดแต่งไปพร้อมเพราะว่ามือนึงคันเกิดว่าเขาไปงานอ่ะ แล้วเขาต้องแต่งแต่งหน้าเองเนี่ยไอ้มอ กับพี่ มาแรกๆก็ต้องให้คนแต่งให้เพราะว่าเพิ่นสิสอน ทีนี้หัดแต่งเองแรกๆมันก็สิบ่ทันได้ดีดอก แต่ว่าเราแต่งไปเรื่อยๆมันก็จะเก่งขึ้น คันหนูไปแบบว่ารับงานไปคนเดียว หนูก็สิแต่งเองได้แบบ สบายสบาย
หนูอันนั้นไม่เป็นหนูขีดตาไม่เป็น
เออมันต้องหัดมันต้องค่อยๆหัดเฮ็ดไปเรื่อยๆ
อยู่บ้านหนูก็หัด
ที่แรกแม่เฮ็ดมันก็แม่ไม่งอดหรอก
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตลอดเวลา
เดี๋ยวเราเขียนบ่อยๆใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเราต้องเขียนไปข้างในั
แนนน่าร ก
ฟิวแม่กับลูก คือกันบ่พี่น้อง พอมันกินเขาก็ปากกระป๋องอยู่ แต่งหน้าให้น้อง
กินมาอบซอสมะเขือเทศ
น้องก็จะได้หัดแต่งเอง แสดงว่าปีหน้าคือปหามันบ่ลูกปหาหรือปหก
พอหา
ปหา
มันเกิดต้นปี
มันเกิดเดือนอะไร
หนึ่งกุมภา
ห่วยกุมภา ประมาณหนึ่งมกรา ใช่ปะ
หนักไม่ใช่
ไปลูกไปหาพ่อบอยกัน ฝากกดติดตามเพจน้องด้วยนะคะ งั้นปักหมุดให้ ในคอมเมนต์ให้ในคอมเมนต์น้องล่าเริง เพจไห่ผู้เบิงน้ำมวนน้ำเพจไห่ผู้เบิงมวนน้ำแมนค่ะ รุ่นนี้ซบเศร้าปากแล้ว <laughs> ออกเก่งครับ เป็นคนร่าเริงอัธยาศัยดีค่ะจ้า ฝากมาอะไรให้น้องอ๋อ ได้ค่ะ inbox มาในแชทเพจก็ได้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแน่นันจะเอาเงินให้น้อง แน่เอาเงินสดจะโอนเข้าบัญชีแน่น เอาให้แน่ได้มึง เดี๋ยวแนนดูแชทค่ะ ใครอยากให้มาอะไรน้องมาก็ได้นะคะเดี๋ยวแนนเอาตังเงินสดให้น้อง ชุดเรือนใบสีสุพรรณ จัดงานโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณที่เอ็นดูน้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งดาวเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สองเพลงมอน ค่ะไม่ได้ด้วยกันกินเขา <laughs> พี่น้องกับเพื่อนกับน้องแปลว่ากับฟังแล้วหันมาแล้ว
เรียกถ่ายรูป
ฮะไปถ่ายรูป เราเป็นหมอลำคณะ
ว้าย เข้าทาง
ฮะ
ทางนี้กับบ่มีหมองเขา
เออ มานี่มาทางนี้ ให้หนู
ว้ายขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแม่ดูให้ เดี๋ยวแม่ดู แม่ก็ซาซา
กำลังได้แก้มกับจมูกค่ะ
ได้แก้ <laughs> กำลังได้แก้มาทำ เจอพี่น้อง
อันนี้ไม่มีเมนเลยใช่ไหมล่ะ
เห็นบอน้อง
น้องเสียงดีกล้าแสดงออกขอบคุณค่ะ
แดงออก